อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ ก็อยู่กับรายการ จี เอ็น จี นะครับ วันนี้อ่านะครับ ผมจะมาสอนวิธีสร้างประตูลับนะครับ แบบเนียนๆ เออเนียน เนียนมากเลยครับ เนียน เนียนจริงครับ เออ ก็อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ นี่หิน แล้วก็อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ที่เหยียบ แล้วก็ทอสเลสโซน ที่เหยียบอีก เอ้า ที่เหยียบเอามาซ้ำกันนะ เออ โอเค แค่นี้แหละ ไม่ยากหรอก หรือ หรือแม่ก็บล็อกอะไรก็ครับ ที่มันทำแบบ สามารถทำให้เนียนได้นะ อืม เช่นบล็อกสีก็ได้ แล้วแต่นะ อ่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตกแต่งบ้านให้สวยงาม ของผมก็เป็นแบบนี้ครับ เรา เรา ลองไปชมบ้านผมกันครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีเอ่อ อะไรเนี่ย ทีวี วิทยุ ตู้เย็น คอม ที่จัดหนังสือ โซฟานั่ง แล้วก็โต๊ะนั่งเล่นนะ แล้วก็เครื่องซักผ้า แล้วก็ที่นั่ง แล้วก็ที่เก็บของ น้ำ นะครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่สวยเลยนะฮะ อ่า เรามาดูวิธีสร้างกันดีกว่า หาตรงที่มันเหมาะๆก่อน โอ้ย นกนี่ก็เยอะ อาจจะแหลกนิดหน่อยนะ สร้างก็คือ วางไอ้เนี่ยไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวขยายไปอีกก่อน นี่นะ วางไว้เป็นอย่างงี้นะ โอเค เสร็จแล้วก็วางหินไปอีกหนึ่ง สองอ่ะ อย่างงี้ แล้วก็นับมัน เออ แหลก สองห้อง หนึ่ง สอง ปุ๊บ อ่า แล้วเรามาวางอันนี้ตรงนี้นะ ปุ๊บ ปุ๊บ นะครับ แล้วตรงนี้มัน ต้องมีเป็นสองบล็อกนะครับ โอเค คราวนี้ ก็ให้ท่าน เอ่อ อันนี้ก็ให้ท่านขุดนะ เนี่ยครับ ปุ๊บ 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 อย่างนี้นะ แล้วก็ขุดไปอีกละ เออ ขุดไปอีกครับ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า เป็นอย่างนี้นะ แล้วคราวนี้ก็ขุดไปเรื่อยๆครับ อ่า ขุดมา นี่ครับ ทีละสามอ่ะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วครับ อันนี้แบบนี้นะครับ ทำตามเลยนะนะ จะไม่อธิบายละ ไปอย่างนี้เลยครับ ขุดไป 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 ขุดไปเลยอ่ะ อ่ะ ไปเลยอ่ะ ก็นับไปว่ามันถึงสามว่าหนึ่ง สอง สาม อ่ะ เดี๋ยวครับแป๊บนึง อืม ขุดตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ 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 มาไปอีก ปึ๊บ อ่ะ ขุดตรงนี้นะฮะ โอเค อุ้ยเฮีย อะไรวะ หลุมโพงเชียว โอ้โอ้ยโอ้ย อืม ถ้าใช้หินเนี่ยมันก็จะเนียนนิดนึงนะ เนียนเนียนเนียนดีครับ เอา ขุดไปจนจะเจอกันนะครับ แบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้ว ให้เอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วเราขุดอีกปุ๊บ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  อ่า ขุดปุ๊บปุ๊บแบบนี้ครับ แล้วเว้นตรงนั้นไว้ อ่ะ เดี๋ยวครับแป๊บนึง อืม วางหินไว้ อ๋อ กระตุกนิดหน่อยอะ หลุมโพงเชียว โอ้โห อ่ะ เป็นอะไรก็ได้ให้มันเป็นหินนะ แล้วก็ขุดไปอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาอย่างเงี้ย โอเค พอขุดมาเสร็จ อ่า เรามาตรงนี้กันบ้าง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อืม ให้ ให้ ถ้าใครเป็นแบบที่จะทำอยู่ตรงทรายก็ต้องเป็นหินเท่านั้นนะ ก็ทรายเนี่ยมันจะชอบหล่นมาก ปุ๊บปุ๊บไปอย่างเงี้ยครับ ขุด ขุด ขุดเหมือนเดิมนะครับ ขุดเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างครับ อืม อืม โอเคครับ ขุด เราได้ลักษณะแบบนี้แล้ว อืม นะ อืม อืม ปุ๊บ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  นี่ เขาได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ค่อยวางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะ อ่ะ เอาทอสเนี่ยวางไว้ตรงนี้ เลดโซนข้างบน โอเค มันจะดันไปนะ เราให้เอา เอ่อ อันนี้ นี่ อ่ะ ไปนะ ไปเลยอ่ะ ปุ๊บ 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 ต่อมาครับ มาแบบนี้นะ อ่ะ โอเค นี้ก็ขุด ขุด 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 อ่า ปุ๊บ ไปอย่างนี้ครับ ปุ๊บ ใส่ทอสเหมือนเดิมครับ เลดโซน แล้วก็เลดโซนต่อครับ โอเค โอเค แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว ไม่มีอะไรมากเลย นะครับ เสร็จแล้ว ปุ๊บ เปิดไปหน้าครับ เทปอะ ถ้าใช้หินเนี่ย แบบที่เหยียบมันจะเนียนนะ ปุ๊บ อ่า ไม่ยากเลยนะฮะ แล้วคราวนี้ก็ปิดให้มันเนียนนะ แบบ เออ แบบนี้ครับ โอเคนะ แล้วก็ไปตกแต่งบ้านเอาเองฮะ เฮ้ย เฮ้ย แลกแลก เฮ้ย โทษทีครับ กระตุก เอาไหมครับ นี่แบบนี้ โอเค วันนี้ เอ่อ รายการ จี แอนด์ จี ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ